เมนูที่ทำทั้งทีเนี่ยเก็บใส่กระปุกไว้ได้กินนานๆเลยแหละครับ เมนูนี้ครับ น้ำพริกผัดครับ มาเริ่มกันเลยครับนำตั้งกระทะนะครับ ใส่กระเทียมใส่หอมแดงลงไปก่อนเลยครับ เราจะคั่วให้เขาเกรียมให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ จะทำให้คั่วง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็กันไหม้ติดกระทะด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดบ้านใครมีเตาถ่านสามารถย่างบนเตาถ่านได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ อ่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็นำไปใส่ครกเลยครับ เราจะโขลกเขาให้แหลกให้หมดเลยครับ คราวนี้ก็ไปตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำไก่บดเนี่ยครับ ลงไปผัดรวนให้เรียบร้อยเลยครับ ให้สุกให้หมดเลย สามารถเปลี่ยนเป็นหมูสับก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ เมื่อสุกหมดแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไปเรียบร้อยเนี่ยครับ ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานอีกเล็กน้อยนะครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ คราวนี้ก็ผัดให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เมื่อผัดเข้ากันแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยใส่พริกป่นลงไปครับ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ หรือแล้วแต่ความชอบความเผ็ดของแต่ละคนเลยครับ ผัดต่อให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะขามเปียกครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหลตำนาน ใครลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม ข้าวหมดหมดหม้อทุกครั้งที่
ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกครับ
สอนทำให้คนลอง
เมนูนี้นะครับ สามารถนำไปเก็บใส่กระปุกไว้นะครับ เก็บไว้กินได้หลายวันเลยครับ กินกับไข่ต้มนะครับ กินกับเนื้อเค็ม หรือจะกินกับผักต่างๆนะครับ ผักต้มผักสด แม่เข้ากันหมดเลยนะครับ เมนูนี้ ใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ที่เจริญอาหารมากๆเลยนะครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน
อื้อหือ ยังไงฝากไว้อีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ที่สามารถทำให้ข้าวหมดหม้อได้แน่นอนเลยครับ เมนูนี้ครับ ไปละครับ สวัสดีครับ เชฟลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ